โยโย่ ตอนนี้ Necross ได้สร้างแฟนเพจแล้วนะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันล่ะ และอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ของทางเพจนะครับ
สวัสดีครับผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป One Piece Burning Will นะ ซึ่งหลายคลิปผมติด One Punch Man มากนะช่วงนั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตนะครับผมคือวันพันอ่าไม่ใช่ One Punch Man <laughs> ขอไปครับผม คือ One Piece Burning Will ได้อัปเดตมาเมื่อคืนนี้ครับผมแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างจะดีทีเดียวในการอัปเดตระบบใหม่นะ ซึ่งระบบใหม่คร่าวๆ ตอนนี้ผมจะแนะนำเป็นระบบ พี วี พี ข้ามเซิร์ฟแน่นอนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นผม พี วี พี ข้ามเซิร์ฟบ่อยขึ้นนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวจะเข้าไปดูมีมันอัปเดตใหม่ยังไงนะครับผมนะ ข้ามเซิร์ฟนะคือระบบมันเป็นตอนนี้มันเริ่มที่ หนึ่งพันสองร้อย ปกติเราจะใช้แต้มในการซื้อของนะ ซึ่งเรามีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เราก็สามารถซื้อของที่ rank หนึ่งพันสองร้อย ซื้อได้ประมาณนั้นนะครับผม แต่ว่าระบบใหม่มันปรับเปลี่ยนหมดครับผมคือระบบนี้มันไม่ต้องซื้อ rank อ่ามันต้องมันไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ rank หรือว่าแต้มอะไรแล้ว มันสามารถซื้อได้เลย แต่ว่าคุณผู้ชมต้องมีเหรียญให้ครบนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าพัน แน่นอนของที่ full ของที่ดีมันอยู่นี่ครับผมนี่จำกัดนะครับผมมันจะเปลี่ยนไปแต่ละสัปดาห์เนาะคือสัปดาห์ละสิบ สิบเหรียญสิบแบงค์ประมาณนี้ครับผมนะ ซึ่งก็จะมีตรงนี้ตรงนี้แน่นอนครับผมค่อนข้างดีเดี๋ยวขอเนี่ยซื้อให้หมดเลยแล้วกันนะ พอดีผมซื้อไปหนึ่งอันละ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สิบห้านะครับผมนะ นี่แล้วก็จะมีชุดพวกนี้ด้วยนะ ผมบอกเลยว่าแจ่มแมวครับผม เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปสักห้าใบอ่ะสี่ใบแล้วกัน เพราะว่าของเก่าผมมีอยู่หนึ่งมีอยู่หนึ่งหรือเปล่าวะ เดี๋ยวจะไปลุ้นให้คุณผู้ชมนะครับผมนะสำหรับตรงนี้ ไปลุ้นเกลือกันสักนิดนึงนะครับผมนะ อันนี้จะมาอัปเดตคร่าวๆ เดี๋ยวจะมาดูระบบคร่าวๆอีกที แล้วผมจะมาอัปเดตลงอีกทีนะครับผมนะ ก็ประมาณสักช่วงประมาณเย็นๆนะผมผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้ออีกใบหนึ่งก่อน ผมตอนนี้ผมตัดใจกับ เอส เอส อาร์ ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับผมนะ ตอนนี้ผมไปลงกับสมอนะผมเอาแต่สมออย่างเดียวแล้ว ผมไม่สนใจ เอส เอส อาร์ ตัวอื่นแล้ว คือผมเปิดมาประมาณเกือบ สี่ร้อย ใบ บอกตามตรงว่า สี่ร้อย ใบครับผมตั้งแต่ซันจิเข้าเนาะไม่ใช่ตั้งแต่ซันจิเข้าตั้งแต่ตู้ลูฟี่จบนะครับผม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่ได้ตัวอะไรใหม่เลยครับผมนะ คือมันเกลือเกลือเกินไปแล้วผมก็ไม่สนแล้วตอนนี้ผมมาสนใจกับสมอนะครับผมในสมอห้าห้าสิบผมเปิดแค่ห้าห้าพอนะ อันนี้ไม่สนตัวใหม่ไม่สนอะไรเลยคือจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรก็ช่างครับผมไม่เอาละคือหมดใจนะผมนะตอนนี้ไม่เอาอะไรละโอเคเมื่อกี้ผมลุ้นใบทองมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำลูกแก้วแล้วกัน ตอนนี้จะมาทำลูกแก้วของดอฟฟี่แล้วกันเพราะว่าดอฟฟี่นี่จะปั้นดอฟฟี่นะดอฟฟี่ตอนนี้ขึ้นเป็นสี่ดาวที่เรียบร้อยนะผมส่วนระบบพวกนี้ผมได้ทำให้คุณผู้ชมดูเป็นคร่าวๆแล้วนะซึ่งคลิปก่อนนู่นนะครับผมผมทำให้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมจะใส่เป็นลูกแก้วแล้วกัน คือลูกแก้วนี้จะเน้นบวกเยอะหน่อยนะสำหรับลูกแก้วนี่อันนี้ก็บวกมา หนึ่งพัน พันกว่านะครับผมคือแรกๆก็บวกมาเยอะหรอกครับแต่ว่าสีทองบวกเป็นหมื่นเลยทีเดียวโอเคอันนี้ก็ใส่กับตรงนี้ใส่ไปเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นป้องกันก็ใส่ใส่เปลี่ยนสีไปก่อนเนาะซึ่งมันจะลบมันจะบวกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเราใส่เปลี่ยนสีไปเฉยๆก่อน โอเค อันนี้เกาะแตกนะเกาะแตกดีแน่นอนมันเกาะแตกเป็นเปอร์เซ็นต์ นี่บวกมา สี่พัน ครับผมนะแต้มเยอะมากครับผมนะบวกเยอะมาก โอเคตอนนี้เหลืออีกสอง หนึ่งครับผมเหลืออีกหนึ่งที่ โอเคอันนี้ได้ออฟออฟนี่ดีกว่าเดิมครับผมนะนี่ บอกได้เลยว่าแจ่มแมวครับผมนะ ซึ่งอัปเดตตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะผมว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะแต่ว่า skill หนึ่งร้อยยี่สิบยังไม่เข้ามา skill เวลหนึ่งร้อยยี่สิบยังไม่มาเนาะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีเดี๋ยวจะไปเล่นวันพันแมนก่อนตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้วเมื่อได้พบหน้านะครับผมนะ <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม